สวัสดีพี่น้องวันนี้กับโมสะดุคงุดแล้วนะสะดุ้กะสีมาต้มหมี่พี่น้องสะดุ้กะสีไอโตะไข่ลงมัานีต้มหมี่เลยพี่น้องไหยพอยนีแม่บอยัางนี่ชองฟองลงไปวันนี้สะดุกงกะสีเอาพักบงลงพี่น้องสะดุ้งกะสีเอาพักบงลงก่อนจึงเอามามาลงเอามีลง มีสะดุกกแล้วแกะแล้วเราสะดุกกระซิเท,ทลงหม้อเลยพี่น้องห้าซองเลยพี่น้องเอาลงเลยพักพัอกอันนั้นเักบูงเผากระเดือดเลยพี่น้องต้มเบิดลห้าซองเลยพี่น้องบอนยางวาเห็ดได้สิก,กินเบิดลองเบิ่งพี่น้องหม้อเ้าน้อยเกินเนาะได้แล้วเสนได้บ่ เดี๋ยวมาเบิ้งกัน,นเดี๋ยวมากินน้ำกันเลยพี่น้องต้มมาม่าใส่ไข่ใส่ผักบุงพี่น้องมอ,งเอกเลืกอมเดือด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 เดืกะโปรงได้ไปกินกันเลยมาเด้อจ้ามากินน้ำกันเด้อจ้าแล้วละพี่น้องสบายดีพี่น้องมาเด้อไปกินนะต้มมีนะ่บาบอย่างกับสาวทุกเด้อ ต้ามีกินข้าวสวย <laughs> สบายดีพี่น้องมาเดอ้อมากินต้มมีน้ำซุกเดอ้อต้มมีใส่ไข่ใส่ผักบงพี่น้องโอ้หลายขนาดฮ้อนๆเลยน่ากินแล้วมันเปื่อยผักขนาดเลยพี่น้องมาเดอ้อสะดุดบได้ใส่ซพิษเด้อพี่น้องสะดุดสิกัดเอาอยี่ยกินฮ้อนาห้ามเป่าเดอา้อนานเอาสบายอะไรเนี่ยเป่าเป่าทัก็ฮ้อนเลยเนาะ มาเดาจ้าเอฟซี FC ทุกคนการมาพ็ดดิปพี่น้องต้มมามา่าแซบมีเวียดได้พี่น้องสะดุกมากมันเหนียวนุ่มพี่น้องแซบมีเวียดนะต้มใส่ไข่ใส่ผักบุ้งผักบุ้งเ้ากะต้มปเปื่อยๆมันดีแซบก็อยากเป็นข้าวแล้งพี่น้อง เอา,ราแรงทำม,มันหมยเลยมีเรื่องงานหลายพวกมาอยู่ใี่โซนสะดุกกับบางอย่างอ่ะไปโซง,งเขาเครียดมาหากันแล้วสะดุกชีกินกับน,น้ำจิ้มคุณนิดเด้อสะดุกมักหวานมักหวานเอาน้ำตาลเส่หัวเลย <c oughs> อ้ค่ะขนาดน,นี้เนาะมักหวานเอาน้ำตาลเส่หัวเลยว่าอืมหวานแน,น่นอะ มาเด้อจ้าต้มมี่พี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อกินต้มมี่แซ่บกินกะเพราหัวลาภาพี่น้องหัวลาภาฮะหองนี้นเนาะนั่งกินกัะข้าก่อนแซ่บมึงเหนื่อยพี่น้องเว้ย ั้งแตพงงนะพ่พักกลางลงมาเรา่เห็นพักพิอ้นเป็นอะไรพักพิกอ้นคล้ายๆคือแบบพัะอิกูก,กับพัะอาณาบาร์พานะม,มาเลยจ้า FC ที่อยู่ไกลและอยู่ไกลมากินน้ำสะดุกบนยังเลยจ้าแซบ่บน้นองๆเลยการบังเพ้นหน่วยละคำเลย บ่อย uhm. <cima. S 1> ังวะเฮ็ดไรสีเบิดเฮ็ดไ้สิเลือบ่อยังเห็ดไริหมดกินทำบุญกินกับบมดโอ้ไม่รด้จักนีฮะรัาดูเอาน้ำเป็มดเนาะอ๋อใ่ครขึ้นใครขึ้นขึ้นมาเนา เหน,น,นี่ยวนุ่มพี่น้องมีเวียยสะดุ้งสีบริสไซเจียวมันเจียวมันบุคคลประเดีพี่น้องใช่แต่อันนเส้นมันสะดุ้งมักให้มักเส้นมันแซ่บปรุงรสแล้วสะดุ้งกผงเกลือไปนหนัวน้ำตาล แล้วหิว,หวข้าวบ่าเป็นน้ำหิวข้าว <c oughs> สามมงคร่งมากินข้าวสวยเนาะห่หอละพันกิพี่น้องห่อละหา้าบาทมีมีเบียมาเด้อจ้าแซ่บๆน้องกันเด้อจ้า,จาโอ้แซ่บสุดเลย ของพาเขาแชบอ่ะช่วยบป็นของฮันกิเราเนี่ก็ตอนไข่ไปเนาะเผ็ดขนาดเผ็ดแบบหน่วยละคำเนาะ เส้นยาวบมกเพชรมาทใหม่ซีใหม่ทำประกัน,มนหมก,ก,กเพชรัก,กิระคับอ่ะมเกเพ็ดจะจ่ายอินนี่เนาะโอ้คักค นี่ไงตับตัวดิบเลยกระแซ้พีน่น้องเมื่อหน้าสะดุกสตับให้คุณตับกินตับพงเล่บ่ตับพงเล่บ่ะแม่ตมับแบบบอลลูมีเวียดแซ้ไหมตับเสียเขียบหมูพีน่น้องใส่แคบหมู บ่อยอย่างเราอยากินหอนแล้วหามเต่าแทบเนี้ยวเนียวพี่น้องเอ้ยเส้นเส้นแซ่บแทบ กินบูเบิ้งหน้าเดียวเลยกินเจอบูเบิ้งหน้าผัวแซ่แหมมาเดอจ้าเด็ดซีทีนาฮัทกินน้ำสลุกเด้อเินเาขฮ้อนเหงากินฮ้อนดแ้กินเย็นนะพั่เข้ากับ เมื่อนี้แหละกินพักเบิดแ่บเลย

ดนละไปณน้อเมื่อกินมาม่าดนเลยขำแล้วเนาะแดดกับซ่องละแบบ àm ai coi ăn này đó, coi nha, nó, à màu, คลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวดุกเบา,ว,าวยังในเด้อจ้ะเด้อละก็ขอบใจเอสซีทุกคนที่ให้กำลังใจสาวดุกเบาวยางมาตลอดแล้วกะ็คลิปนี้ก็ไว้ยังไยสบายดีบ๊ายบาย